อ่ะ สวัสดีครับ พามาดูรถใหม่แกะกล่องครับ จอนเดียร์ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี แม่ใบผานยังบ่ถลอกเลยวะ นี่น่าจะปั่นปลูกหญ้าครับ โอ้ เทียบเท่ากับ แอล ห้าสิบ เลยครับ ตัวนี้ โอ้ ไม่ค่อยได้เห็นกันครับ จอนเดีย ทรงนี้ก็หล่อเหมือนกันนะ ปลูกหญ้าครับพี่น้อง ไม่ปลูกข้าวแล้ว โอ้ ออกมาสดๆร้อนๆใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับ ปลูกหญ้าให้วัวครับ อ๋อ เอาหญ้ามาโรยๆแล้วก็ปั่นเลยครับ แบบนี้น่าจะขึ้นดีกว่า ปลูกหญ้าป่ะครับ ปลูกหญ้า เอาเราโรยเฉยๆไม่ได้ป่ะ เราต้องปั่นด้วยป่ะ
มันไม่ได้สูบน้ำใส่
อ๋อ ถ้าไม่ได้สูบน้ำใส่ก็
ครับ
ต้องปั่นป่ะครับ นี่เขาเรียกหญ้าอะไรครับนี่
มันเป็นกระ
อ๋อ แพงโกล่า
จะบานข้าวครับมันแพ้แสงไฟก็เลย
อ๋อ อ๋อ ถ้ามีแสงไฟแบบนี้ข้าวไม่ขึ้นเนาะ
ข้าวมันไม่ไม่ถอกอ่ะ
แล้ว แล้วหญ้ามันโตไหมครับ
หญ้ามันไม่ไม่เป็นไร
เอาหญ้าไม่เป็นไร อ๋อ หญ้านี่เรา เราตัดมาปุ๊บเราโรยได้เลยป่ะ
เยอะได้เลย
อ๋อ
บางคนบางคนเขาก็หมักไอ้นี่ไว้ให้มัน อะไรนะเขาเรียกบ่มไว้นี่ไว้ในถุงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เขาบ่มไว้ปุ๊บแล้วก็เอามาโรย
เออ เออแต่พี่ง่ายง่ายเรื่องง่ายเอาเลย <laughs> ด่าไม่ใช่เลยไม่ยุ่งยาก
ตัดปุ๊บใส่เลย อ๋อ ไอ้พวกนี้มันเป็นเม็ดหรือมันเป็นอะไรครับหรือ
ก็
เอาเป็นต้นปุ๊บพอมัน มันก็แตกรากออกมาเอง
ก็แตกตามแขนงนะ
อ๋อครับ นี่ปลูกให้วัวเลยเนาะ
เอาให้วัวมัน เพราะว่าข้าวมันก็ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ
เนาะ ปลูกข้าวตรงนี้ตรงแสงไฟนี้ก็ไม่ได้เนาะ
ไม่ตอบ
ข้าวมันไม่ถอก มันสว่างตลอดเนาะ
ตลอดไม่ได้นอนเนาะ
เนี่ย <laughs> มันไม่ได้นอน มันไม่โต
มันก็โตปกตินะแต่เวลาโตอะมันไม่เหมือนเขาเขา
อ๋อ มันไม่ออกรวงเนาะ
เออใช่
ก็เลยปลูกหญ้าเลยครับ
ไม่ต้องย้ำมากเดี๋ยว เดี๋ยวหาทางขึ้นไม่เจอ
<laughs> อ๋อถ้าสมมุติเราเปิดน้ำใส่ปุ๊บเราโรยได้เลยเนาะไม่ไม่ต้องปั่น
ใช่ใช่ ใกล้แล้วอ๋อใกล้แล้ว
อ๋อมันมีไฟครับมัน แกก็เลยไม่ทำนาครับแกก็เลยหว่านหญ้าเอาเลย พอดีแหละให้วัวด้วย หนึ่งสองสาม สามแปลงนี้แกก็จะทำหญ้าหมดเลยครับ เลี้ยงวัวต้องมีหญ้าแบบนี้นะ ถึงผมว่าผมน่าจะดีว่าน่าจะ น่าจะดี ไม่ต้องไปหาตัดไกลครับ เสียสละนาสองสามบิ่งนี้ ปลูกหญ้าให้วัวครับ แต่ช่วงนี้ราคาวัวถูกครับ โอ้รถใหม่แกะกล่องเลยเว้ย เสียงเขาเป็นงี้ป่ะเครื่องเขาไหมแกะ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  โอ้เรียบร้อย เนี่ยเสียงจะออกเคกๆหน่อยครับ น่าจะเป็น สูตรของทางร้าน เสียงเขาน่าจะเป็นแบบนี้นะ เสียงที่มีเสน่ห์ โอ้แจ๋ว เรียบร้อยครับพี่น้อง ไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ